สวัสดีครับ ช่องฮาระเล่นดนตรีนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง การใช้ปิ๊กดีด ยังไงให้ดีดได้เร็ว ผมจะเล่นแบบนี้ ก็คือในแบบฝึกหัดหนึ่งเนี่ย จะมีทั้งตัวดำ ขบเบ็ดหนึ่งชั้น ขบเบ็ดสองชั้น ผมจะซ้อมวนอยู่แบบนี้ เท่ากับแบบฝึกหัดหนึ่งเราจะได้สัดส่วนโน้ตถึงสามสัดส่วน แต่ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มฝึกเนี่ย อาจจะเริ่มจากตัวดำก่อนกัน เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนคล่อง พอได้ตัวดำแล้วเราก็เล่นเป็นขบเบ็ดหนึ่งชั้น พอขบเบ็ดหนึ่งชั้นได้แล้ว เราก็เล่นเป็นขบเบ็ดสองชั้น ทีนี้ เราเอามารวมกันสามแบบเลย นี่แหละครับ เป็นความรู้ เล็กๆน้อยๆซึ่งมันอาจมีรายละเอียดอีกเยอะแยะ ถ้ามีโอกาสจะเอามา พูดในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ